ไม่ต้องรักฉันสักนิดไม่ต้องมาคิดถึงกันปล่อยให้ฉันรักของฉันแค่เท่านั้นก็พอมันเป็นเรื่องของหัวใจและฉันจะไม่ร้องขอ เธอไม่จำเป็นจะต้องรักฉันแค่ขอฉันได้รักเธอ ไม่ต้องการสิ่งใด ไม่คาดหวังว่าต้องเป็นใครที่สำคัญ ทุกครั้งที่ได้พบกัน เธอจะรู้บ้างหรือเปล่าว่าฉันดีใจสักเท่าไร เป็นแสงแดดเป็นสายลมที่เหมือนเธอจะมองข้ามไป
ช่องทาราซี.com ค่ะ <coughs> วันนี้อยู่ใน ทำคลิป vlog ค่ะในกับวันเกิดของพี่อ้อยนะคะ ถ่ายแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวตอนไปใส่บาตรไม่ได้ใส่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ทีมงานทุกคนตื่นยังเอ่ย วันนี้วันเกิดใครเอ่ย นางสาว Tararat Sriurai อายุ18 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้จะมีของแจกนี่ด้วยนะคะ เป็นเครื่องเขียนแค่ปากกาอย่างเดียวนะ เพราะว่าไม่มีงบนะ นะคะเพื่อนๆนี่ จากช่อง tarasidee.com ค่ะ นี่ เมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยหลับตื่นเต้นทั้งคืนเลยนอนไม่ค่อยหลับ รอลุ้นว่าได้ของขวัญ เยอะมากน้อยยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะมารีวิวแยกรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะคะจะมีคลิป แกะพัสดุ ด้วยนะคะ และอย่าลืมช่องเพื่อนของพี่ ทำยูทูบเบอร์อะไรต่างๆด้วยนะคะ เพื่อนพี่นะคะ nonny.com แล้วก็แฮป ฟิว Happy Channel ค่ะอย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะคะ ลูกพี่ว่าก่อนนะคะรามตื่นยัง วันนี้มันเกิดหนูนะ แต่คลิปที่ทำคลิปทำไมคืนยังไม่ได้ตัดนะ ยังไม่ได้ตัดให้นะ เดี๋ยวรอ โว้ ให้ดู ปากกาทั้งหมดที่จะแจกให้ ทุกคนในหมู่บ้านกี่แท่งนะ แจกให้ฟรีเลยค่ะ ถุงสวัสดีกล้องเลยเร็วถุงเงินสวัสดีกล้องหน่อยเร็ว มา ถุงเงินสวัสดีกล้องเลยเร็วลูกสวัสดีหน่อยลิงหน่อยเก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้ยตก โอ้ย ถุงเงินหมาที่ตัวน้อยตัวโปรดไทย นี่มาเกิด พี่อ้อมนะคะนี่ อายุ18 ปีบริบูรณ์ค่ะ ไข่ดาวมองกล้องหน่อยเร็ว หมาตัวโปรดลูก สวัสดีกล้องหน่อยฝานแพ้น้อย ต้น บุกทุกคนให้ตื่นเร็ว บุกเร็วบุกเร็ว หาวดิ หาวเร็ว บุกเร็ว ไข่ดาวมองกันน่ารักมากเลยน่ารักมากเลย ตัวโปรดใครเนี่ยตัวโปรดพี่ปังปอนหรือเปล่า <laughs> นี่ Happy New Year ค่ะ ทีมงานทุกคนตื่นกันยัง วันนี้ถ่ายกับร็อกนะ คือว่าจะก็ ปากกาที่จะแจกให้คนโอดเมื่อกี้ยุงค่ะ ยุงตอม แจกทั้งหมดกี่แท่งประมาณในหมู่บ้านนี้นะ หนึ่งเอ้ย ว่าย ตุ้มซ่ามอีกแล้วเรา แจกมาทั้งหมด10แท่งค่ะเพื่อนแต่ว่าจะให้เลือกกันนะ ใครที่มาดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เดี๋ยว จะไปดูช่วงต่อไปด้วยนะคะ Happy New Year ในวันเกิดของพี่อ้อนนะคะนางสาว Tararat Sriurai ดอท ดูว่าจะถ่ายได้ไหมนะเดี๋ยวรอดูก่อนเนาะ มีโอกาสที่จะแจกนะที่ไม่ได้ทำเตรียม นี่เลยเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วยกระดิ่งให้พลาดชมคลิปใหม่ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ เพื่อนคนสู่ช่อง Tararat Sriurai .com ค่ะ ช่วงที่แล้วตอนเช้าไปแจกปากกาแล้วนะคะเพิ่งเขียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tararat Sriurai .com ค่ะ แต่ตอนนี้ ยังได้ของขวัญไม่ครบนะเดี๋ยวทยอยรีวิวให้ทีละอย่างไม่เลยทีละอย่างนะคะเพื่อน และ นายวันชัยมิโนตึ ต้องรีบกลับมาให้เร็วที่สุดนะ ไม่งั้นให้กินมาเพจเดี๋ยวนี้เลย เราทดสอบในใจของพี่ด้วย หนูเอาจริงนะในวันเกิดหนู หนูเอาจริงจังมากเพราะหนูรักพี่จริงจังมาก มากที่สุดในชีวิตเลยค่ะเพราะว่าพี่รักพี่ชายคนนี้มากที่สุดในชีวิต เลยนะคะเพื่อน ในรีวิวที่ของขวัญจาก นี่จากเพื่อนนะคะ จาก น้องเมย์นะ ในนี้เป็นเครื่องเขียนนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะ อีกอันนึงเป็นของแม่นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูทีอย่างนะคะจะเป็นอะไรของขวัญ อันนี้เป็น ไฮไลท์ ของ มีภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ แป๊บหนึ่ง มีคำแปลไหมเนาะ โอซามุโตะไทไลท์เขาเรียกว่าซามุโตะไทไลท์ค่ะเพื่อน ซามุโตะแปลว่าไฮไลท์ก็คือไฮไลท์เป็นสีอ่อนอย่างนี้นะคะเพื่อนนี่ แบบนี้นะคะ เห็นไหม โฟกัสเนาะ ใส่นี้ก่อน เดี๋ยวจะจัดของอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์มี ทั้ง6แผ่นเลยนะคะ ยังไม่แกะให้ดูนะ เพราะว่าถ้าแกะมาแล้วเดี๋ยวกลัวแพ็กเกจจะไม่สวยนะ นี่ให้ดูตัวอย่างนี้จาก อินเตอร์ ของร้าน มาจากทางร้านจาก นี่นะคะ ในโฮมเพจนั่นเองเพื่อนๆเคยจากร้านเครื่องเขียนอะไร ที่เพื่อนรู้จักเครื่องเขียนร้านอะไรบ้างมาคอมเมนต์บอกได้นะคะ นอกจากได้แค่ B2S นั่นเองไม่ได้ไปเลย ช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้เองนะคะเพื่อน แบบนี้นะ เป็นลาย ญี่ปุ่นเลย นี่ก็เป็นสติกเกอร์อีกแล้วค่ะเพื่อนนี่น่ารักไหมคะ เดี๋ยวถ้ามันเกิดที่โนเราต้องมาเอาของขวัญด้วย เพราะหนูเตรียมไว้แล้ว ก็คือบทลงโทษนี่แหละ เอาจริงมาก อันนี้เป็น ปากกาหลายสีนะคะเพื่อนนี่ เพื่อนน่าจะเคยเห็นนะ ตอนอยู่เรียนยาก็พูด ขออภัยด้วยนะคะพอดีไอ นิดนึง พูดแบบคำฉาฉานเลยนะคะ นี่เป็นปากกาหลายสีนะคะแต่ไม่ได้ลองเทสเลยอ่ะ หมดแล้วนี่เป็นเครื่องเขียนนะคะของขวัญพี่อ้อม ขอบคุณน้องเมนที่มาเอามาให้ขวัญในเมื่อวานนี้นะคะก่อนวันเกิดของคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆด้วยอันนี้เป็นของแม่นะคะเพื่อนๆนี่เป็นแม่ที่ซื้อให้นะมันตัว เราเดี๋ยว แป๊บนึง เอาออกยาก <laughs> เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยค่ะเพื่อน เพิ่งซื้อมานะ เป็นกางเกงยีนแบบเชิ้ต แบบอันยาวอย่างนี้นะ แบบนี้นะนี่อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะ จะเลือกกางเกงแบบให้เข้าแต่งตัวกัน แต่งตัวแบบแนวญี่ปุ่นแนวเซเลอร์มูน อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็กางเกงสีเขียว สีเขียวเข้มอมอ่อนนะคะสวยไหมเอ่ย ทีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรับชมด้วยค่ะ น้ำวันชัย เตรียมตัวเตรียมใจโดนลงโทษได้เลยนะ เพราะรักพี่มากที่สุดในชีวิตในโลกนี้แล้ว ที่หนูต้องเพื่อฟังหนูเท่านั้น นะคะ นี่กดเกมมาให้กินมาเห็นนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะ